แตมเปิดพัดลมหน่อยลูก เปิดใส่อันนี้ เปิดใส่ถ่าน ใส่อันนี้
นี่ตำไว้ แตกปุกปิกปุกปิก
แล้วลุงมันมาแล้ว เปิดเลยลูก เออ โอเค เปิดเลย ทำไมไม่มีพัดลมเลย
ใส่เกลือนำนิดหน่อยนึงเนาะ ใส่อยู่บ่เกลือนี่
เออ แต่ที่เขาเฮ็ดอันนั้น ซุปผักธรรมดานี่แหละกง ต่างแต่ว่าเขามีงงมีงา บ้านเฮาซุปต้มเปื่อย ผู้เฒ่าต้มจนเปื่อยแล้วก็ตำ อันนี้เฮาสมัยใหม่เขาเฮ็ดมาก็มีงา ลุงโดยนี่ซุปหน่อไม้บ่ให้ขาดงา ลุงโดย
แม่นอยู่ เห็นอยู่เขาซุปหน่อไม้ใส่งา
บ่ให้ขาดงา เฮาบ่ลุกบ่ด้วย เขาก็บ่มีงา ปรุงตามใจชอบ ใส่กระเทียม ใส่ขิงขึ้นมา ซุปผัก แต่ว่าเฮาอยากแน่ใจว่าย้านหมู่เฮ็ดจั่งใดมันจะแซ่บแน่ หั้นก็อยากเพิ่มเติม เฮามีหัวหอม เฮาก็ตำใส่ ขั่วปลาแดกใส่
เออ ใส่หัวหอมอีกบ่
โอ้ย หัวหอมกับเผาก็ได้ มันหอม คือว่า
สุกเนี่ย ว่าหันตอนนั้นกินน้ำเอือซิงเขาใส่อันเนาะ ใส่ข่าเนาะ
ใส่ข่า บัดเขาอาจสิบางคนเขาสิมักข่า เขาก็ใส่ข่า
ตำบักพริกซุปผักพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตก็สิซุปผักนี่แหละ มันดังในติ๊กต็อก เขาเซาดังเนี่ย เขาก็ว่าจะมาเซา เขาก็ว่าจะมาเดินเหอะ
งัดขึ้นแป๊บนึงลูก งัด งัด เอาหัวมันลงขึ้นนิดนึง ค่อยๆ งัดขึ้น เออ งัดตรงๆ เออ เบอร์ 3 เออ
ว้าย หอมอันนี้เลย ลวกผักกับบ่นี่โป ตำมาแล้วมันสิบ่โอ้บ่
ตำบักพริกมันสิโอ้หยังเฮ้ย เออ มีคำว่าโอ้ ตำบักพริกใบซุปน่ะ ไปสิลวกผักให้หมอลวกผักก็อยู่ใส่แล้วตั้งไปบางอย่าง
อันนี้บ่ได้ เห็นบ่พี่น้อง ตำฝั่งนี่เครื่องมัน ยังสิกะเจ็บเลย
เจ็บบ่
บายก็ยังเจ็บเลยนี่ ราคาที่ขายปลา อันนั้นก็สิหยุดงานเลย
เฮ้ย แม่ ພໍແລ້ວກໍປິດກ້ອງໄປລ້າງຜັກ ແລ້ວກໍມາ ຈັ່ງມາຖ່າຍຕາມຕໍ່ ມັນເຖິງແບບວ່າໃຫ້ມັນໄຫຼສູ່ຢ່າງຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າເຮົາຕັດຕໍ່ໆໆໆ.
ເບິ່ງຂົ້ວງາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຂົ້ວງາກ່ອນ ໃສ່ຂົ້ວງາ ຂົ້ວງາໃສ່ຊຸບເຫັດ. ໂລຈັກບາດນີ້ງານີ້?
ຈັກເລີຍ ເປັນຖົງ ມັນຈະຖົງເທົ່າໃດມັນກະລົງນະ ເຫັນບໍ່?
ນີ້ວ່ານ້ຳລວກຜັກ ໃຊ້ຜັກນັ້ນບໍ່? ນີ້ເດີ ຜັກດາ ລ້າງຜັກມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຕອນນີ້ກໍຊິຍ່າງໄປເອົານ້ຳພິກກະປິກັບປ້າເນາະ. ງາ ງາແລ້ວບໍ່?
ລາວວ່າພວກກໍຊິອອກຈາກບ້ານ.
ດຽວຊິໄປເອົາກ່ອນ ຍ່າງໄປລັດກັນກັບລາວ ລາວໂທມາ ລາວຕຳເຜື່ອ. ດຽວລົງໄປເອົານ້ຳພິກກະປິກັບປ້າກ່ອນ ເພິ່ນໂທມາ. ອູ້ ມືດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຫ້ອງ ມາຫ້ອງກໍບໍ່ມາ ເຮັດຊຸບຜັກ ບໍ່ເຄີຍເຮັດຊຸບຜັກ ແລ້ວກໍມາເຮັດອັນນີ້ ແລ້ວເພິ່ນກໍຊິໄປເອົານ້ຳພິກກະປິ ເພິ່ນໂທມາ ໄປລັດກັນເນາະ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ຳພິກກະປິ ອອກມານອກໜ້າຕາ ໜ້າຕາລາວຢູ່ໃສເດ້ ເບິ່ງໃສ ເບິ່ງຂ້າງຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປ ເປມາແລ້ວພວກຕິດໂຕນຄົນເຖົ້າ. <laughs> พี่ป้าไม่ต้องมา หนูเดินไปเอง ຂ້ອຍນຳມາສົ່ງ ເພິ່ນຊິໄປຕະຫຼາດເດ້ຫະ. ແລ່ນກ່ອນນະ ຊິມາ. ป้าจะไปไหน ไปตลาดเหรอ ฮะ จะไปตลาดเหรอ ป้าจะไปตลาดเหรอ
หาซื้อผัก อันนี้กิน แล้วก็ไปซื้อปลาทอดด้วย
ผักอะไร โอ้ เมื่อเช้านี้ว่าจะเอามาให้ ไปมาลืม
ไปซื้อปลาเป็นตัว สักตัวไปแบ่ง เออ ไม่รู้จะอิ่มกันหรือเปล่า มันได้น้อย
ป้าตำเหรอ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ ได้เยอะมากนี่ ไม่หมดหรอกค่ะ
แกเอาถุงใหญ่ไปให้ป้าแกถุงเล็ก เดี๋ยวข้าวหวยเดี๋ยวค่อยเอาเด้อ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ฮะ เมื่อกี้มา โอ้ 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 ถูก แกมบอก 337 น่ะ ถูก 37 นะ แกมมันบอกนะ เขียนให้ 3722 แม่บอกแม่ไม่เอา แม่ไม่เอาสี่ตัว ก็ขีดให้ 37 โอเค ขอบคุณมากค่ะป้า ไปเดิน เดินไปเหรอ
งวดนี้ไม่ถูกไง หมดไปหลายตังค์แล้ว เจ้านี้เขาจะเอาตังค์ก่อน แล้วก็ไปโรงพยาบาลทีละสามเที่ยว เที่ยวละเกือบ 200 200 เก็บตังค์ไว้หมดนะ เดี๋ยวสิ้นเดือน
เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยป้า ไปซื้อของ เออ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อของก็ได้ เขาเก็บไว้ให้เอาของก็ได้นะ เวลานั่นหนูก็จะไปเอาของก็ได้ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวหนู มี ป้าโบ
เอาอะไร เออเอาไหม เดี๋ยวตังค์หักกันเลย เออ เลยเลื่อน มีผักจิ้มไปกันไหมล่ะน่ะ เมื่อวานเนี่ยเอามะเขือยาวมาให้ ฉันมีมะเขือยาวแล้ว ฉันจะทอด
อ๋อ ยังไม่ได้ย่างเลย โอเค กำลังล้างผักให้เขา เขาจะทำอะไร ทำซุปผัก เขาจะลองทำ ไม่ ลองทำกินเขานี่ละมั้ง ฮะ
ผักทำอะไรอ่ะ ขายเหรอ ทำไม่เป็นเหรอคนลาว เห็นน้องสะใภ้มันทำอร่อยกัน
เอ้า หนูไม่เคยทำเลย
มันลงคลิปเมื่อวานก่อนเนี่ยมันทำ แล้วเมื่อวานมันทำหมกหน่อไม้ แต่มันไม่ได้ห่อ ทำใส่กระทะ เออ ไม่มีเน็ต แต่นี่บอกให้บ้านนู้นชิมบ้านนี้กินอร่อยกันถึงว่า เลยไม่ได้โทรคุยกับมันเลย
เหรอ อ๋อ ลองจะทำนี่ หนูก็ทำไม่เป็นหรอกป้า เพิ่งจะทำแล้วเพิ่งจะได้กินด้วยเนี่ย
เหรอ ทางนี้ก็ซุปเห็ดซุปผัก ผักหลายอย่าง
เขาเหอะ เขาแบบมันดังในติ๊กต็อก มันดังมาแล้ว มันจะยังจะหยุดดังแล้วเราเพิ่งจะมากินนี่แหละ
โอ้ แต่ปกติเขาอยู่บ้านเขาก็ทำอยู่แล้ว
เออ เขาทำแต่หนูไม่ได้ทำ เพราะว่าหนูไม่รู้เรื่องรู้ราว
ไม่ทำไม่เป็น มันคนละภาคเนาะ ภาคเหนือ
แต่ว่า ถ้าดูแล้วก็ทำเป็นอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้
มันก็ทำได้อยู่ ใช่ แต่หมายถึงว่าเราดั้งเดิมเราไม่เคยทำกิน เออ แต่บ้านเขาทำกิน วันนั้นไปกินเขาซุปเห็ดให้กิน อร่อย
เขาทำแต่ซุปหน่อไม้ มีแนวตั้งเนาะ ตั้งนี่แหละมันสูง ลวกผักต่อ ลวกเห็ดแล้ว แล้วก็เฮาก็เอาฟักลงหม้อ ลวก บ่ลงหม้อ จะลงหยังเนาะ โอ้
พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ สูตรนี้แล้วตามใจเฮาชอบ จื่อแน่บ่จื่อแน่นะ บ่ได้เฮ็ดซุมื้อแม่นบ่ล่ะ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคุมื้อยังบ่แต่มาเฮ็ดดูนะข่อยนี่
เคยเฮ็ดอันแรก ข่อยเฮ็ดอยู่บ้าน ข่อยไปวัดพุทธวจนะ ข่อยสิได้เห็นเพิ่นเฮ็ด บัดนี้ข่อยมาเบิ่งอีกที เต็มติ๊กต็อก เต็มเพจ เต็มหน้า อ้าว ข่อยได้ว่าฮู้แต่ข่อยผู้เดียวบ่แม่นเนาะ คิดว่า
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ข่อยบ่ฮู้แล้ว ข่อยก็จะฮู้ย่านี่ บางภายในอาทิตย์นี้เดียว
บ่ได้ใส่ใจ เพราะแบบแนวนี้บ่ซุปผักหั้นแนวนี้เพิ่นว่าได อันนั้นคนที่อยู่วัดนะว่า แนวนี้แหละซุปผัก เอ้า ซุปผักบ้าน
อันนั้น มันจะไปวัดกับซุปผักนี่ที่โทรไป เออ ซุปผักเอานี่ไป
ข้อยก็คิดอยู่หั่นแหละ เพิ่นแฮงมากเลย เพิ่นบ่ค่อยมากินเนื้อ
ซุปผักเห็ดหยัง อุ้ย เนาะ ก็ไปชุดหน้าเนี่ยเดี๋ยวสิ ให้จะซุปผักไป ແຕ່ວ່າຕ້ອງຕື່ນມາເຮັດແຕ່ເຊົ້າແລ້ວເນາະ.
ເຮົາກໍຕຽມໄວ້ແຕ່ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ ຜັກມັນຊິລວກ.
ຜັກ ເຮົາຜັກຊິລວກ ຜັກຫຍັງເຮົາກໍຕຽມໄວ້ເບິດ ເຮັດ ມາລວກຍາມມື້ເຊົ້າ ແລ້ວກໍມາຄົນຢ່າງດຽວຍາມມື້ເຊົ້າ.
ໂອ້ ມາລວກຍາມມື້ເຊົ້າຫັ້ນບໍ່?
ປັບຫັ້ນ ຜັກກູດ ຜັກໜາມ ໂອ້ຍ ແຊບຈັ່ງໃດໂກ ມັນຫຍ້ຳ ມຶງຮູ້ບໍ່ເປັນຫຍັງມັນຈຶ່ງແຊບ ຫຍ້ຳເປາະໆ.
ຕຳງາໃສ່ຊຸບຜັກພີ່ນ້ອງ.
ນະ ເຈົ້າກໍຕັກອອກແລ້ວ ຄົນສວນ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຕຳຫຼາຍຂະໜາດນັ້ນ.
ຫ້າຂົ້ວບໍ່ຫາ ບໍ່ຮູ້ເດ້ເອີຍ ໝູ່ໃຫ້ເຮົາຕຳ ຄືບໍ່ຕຳໃສ່ກັບແຈ່ວໂລດເປັນຫຍັງ? ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນສູດເນາະ ຂ້ອຍກໍເຮັດມົ້ວໄປແດ່ ຜິດສູດເດ້.
ຕັກໃສ່ຖົງຫັ້ນເດ້ ຖົງໜຶ່ງຫັ້ນ ຕັກຊ້ຳຕຳໃສ່ເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ມືຄືບໍ່ວ່າງແທ້ວ່າຕິ. ນ້ຳປາແດກຢອດລົງບໍ່ນີ້?
ຢອດລົງ ເຮົາກໍປຸງຕົວນີ້ ຢ່າເຂົ້າໃສ່ເບິດ ຖ້າມັນເຄັມມັນຈາງກໍຊີມເອົາ ເອົາ ຄົນມັກເຄັມແດ່ ປຸງ ປຸງຄືຈະປົ່ນຫັ້ນແຫຼະກົງ. ຊູລົດ ສັ່ງຊູລົດໃຫ້ ອາ ຈະມາໃຫ້ຊູລົດຢູ່ນອກເບິດອະ. ແລ້ວກໍເຮົາກໍມາຄົນຊາວໃສ່ກັບຜັກ ບັດນີ້ມີບັກຖົ່ວ ມັນກໍຊິຫອມເອົາ ນີ້ ລຽງກັນນີ້ ນີ້ ນີ້ຢາກໄດ້ສູງໆ ນີ້ເຫັນບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນແລ້ວຊຸບຜັກ.
ເປີດຢູ່
ຈ້າ ໂອ້ ພໍບໍ່ຕົວນີ້ບໍ່ ນ້ຳປາແດກຈ້າ.
ຍັງເປີດ
ຊີມກ່ອນຍັງວ່າ ໃສ່ຊູລົດ ໃສ່ນ້ຳຕານນິດໜຶ່ງ ບໍ່ໄດ້ຈະໄດ້ແຕ່ຕີແລ້ວຕັກຂ້ອຍຄົນ.
ຂ້ອຍວ່າໃຫ້ປ່ຽນໃໝ່ເດີ ອັນນີ້ເດີ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຮັດຈັກເທື່ອ ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍໄປກິນຊູລົດຕົວນີ້ ຂ້ອຍຍາກ ຂ້ອຍຍາກເປີດ.
ຕ້ອງເອົາແບບແງະຂຶ້ນເນາະ ດຶງຊີ້ນະ.
ເພິ່ນບໍ່ຍາກ ແຕ່ຂ້ອຍຫັ້ນເປັນຄົນຂີ້ຄ້ານວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນຢູ່ແຫຼະ ຜູ້ໃດມັກງ່າຍຄືຂ້ອຍຄືກັນ ຂ້ອຍເປັນຄົນມັກ ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ຊູລົດນີ້ ໃສ່ຊູລົດເນາະ ເຮັດຄືປົ່ນຫັ້ນບໍ່?
ເອົາຊ້ອນໃສ່ໄວ້ຄືເກົ່າ.
ເອົ້າ
ເຮົາກໍປຸງຄືເຮົາ ລົດຊາດຄືເຮົາປົ່ນຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ເພາະວ່ານີ້ມັນເປັນລະບຽບໄດ໋ ຂ້ອຍບອກວ່າຍັງວ່າເອົາ
ຊ້ອນ ມັນແບບຕ້ອງລະບຽບໄດ໋ ບໍ່ຕ້ອງຄືກັນລະບຽບໄດ໋.
ໂອ້ເດ້ ມີແຕ່ຢູ່ອັນຫໍມັນກໍ
ຄົນຜັກຊາວໃສ່ກັນກ່ອນ ໃຫ້ມັນອັນ ໄປເທລົງ ເຂົາປຸງທີຫຼັງກໍໄດ້.
ອໍ ໂອເຄ ມີເຊຟບອກພ້ອມນະນີ້ ເຊຟຕ້ອງບອກໄດ໋ ຂ້ອຍຊິຫັດເປັນເຊຟ.
ກະລະມັງມັນໜ້ອຍໂພດ.
ບໍ່
ຄົນໃຫ້ມັນທົ່ວໃນຄົກກ່ອນກໍໄດ້ ແລ້ວກໍຄົນ
ເຊຟຕ້ອງໃສ່ຖົງມື ໃສ່
ຄົນຜັກລວມກັນກ່ອນ ບໍ່ທັນໄດ້ຄົນ.
ເປັນຕາແຊບເນາະເຮີ້ຍເນາະ.
ຕ້ອງໃສ່ມືໄດ້
ແຕ່ວ່າມັນມືບໍ່ອ່ອນນະ ໄດ້ມື.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າເຮີ້ຍ ຄົນບໍ່ເປັນເຊຟເຮີ້ຍ.
ບໍ່ອ່ອນ.
ໃສ່ເນາະ ຖົງມືໄດ້ບາດນີ້ເດີ ໂອ້ຍ ເຮັດໄດ້ເຫັນເດ້.
ໃສ່ຖົງ ໃສ່ຊາວ ຊາວ ຊາວຂຶ້ນໃຫ້ມັນເຂົ້າຫາກັນ.
ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ໃນໄປຕະຫຼາດຈັ່ງກໍບໍ່ອັນນີ້ ບໍ່ຄ່ອຍລືມກັບອັນນັ້ນ.
ຖົງມືບໍ່? ໃສ່ຖົງມືເດີພີ່ນ້ອງ.
ຊາວບັດນີ້ ມັນຈະແມ່ນຄືເຮີ້ຍບັດນີ້.
ຢ່າຊາວແຮງເດ້ ຊາວມັນກໍຂະຫຍົມຂະຫຍົມເຂົ້າກັນຊື່
ງາແລ້ວລົງເລີຍບໍ່ງາຫາ.
ຊິແລ້ວປັນຕະວ່າຈະເອົາລົງ
ບໍ່? ດຽວເອົາພິກລົງເນາະ.
ແມ່ນຈະປຸງໃໝ່ຫັ້ນແຊບບໍ່ ໃສ່ແລ້ວບໍ່ເປັນ
ໃສ່ແລ້ວ ໃສ່ແລ້ວ
ໂຄເລເຂົ້າກັນແລ້ວກໍເທລົງ ໃສ່ຖົງມືຊາວຄືເກົ່າ.
ເພາະວ່າເຂົາກໍສູດ ເຂົາກໍໃສ່ຖົງມືເນາະ ເຮົາໃສ່ຊ້ອນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ນ້ຳປົງນ້ຳປາ
ມັນບໍ່ເຂົ້າກັນ ມັນກໍສ່ຳເຮົາຍຳນີ້ແຫຼະ.
ຍຳກະຢາບໍ່ໄດ້
ເອົາຖົງສວມຕິ ຄົກກໍໄດ້.
ກໍໄດ້ເບິ່ງວ່າຖົງອີ່ຫຍັງຕົວນີ້. ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປໃສ່ພິກລົງໄປ ຫອມກຸຍໆ.
ແຫ້ງ
ຮະ?
ຜັກໜ້ອຍ
ຜັກໜ້ອຍບໍ່? ຈະວ່ານີ້ໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ນະ ຂ້ອຍວ່າບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຄັນວ່າຜັກໜ້ອຍກໍລວກອີກ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ ກິນບໍ່ເບິດເອີຍ ກິນໄດ້.
ກັບຄົນກິນໜ້ອຍທຳໃຈ ກັບຄົນກິນຫຼາຍ ມັນໂດດເລີຍວ່າ
ເຮົາໄດ້ຢ້ານແຕ່ບໍ່ເບິດເນາະ ໝູ່ຢ້ານແຕ່ບໍ່ອີ່ມ.
ເອີ ສວນທາງກັນຢູ່ນີ້ວ່າ.
ຊຸບເຜັດເດີພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດທີ່ຂ້ອຍຊິໄດ້ເຮັດຊຸບເຜັດໃຫ້ເບິ່ງ ບໍ່ເຄີຍເຫັນດອກ.
ຂ້ອຍກໍຢ້ານແຕ່ບໍ່ອີ່ມຄືກັນໄດ໋.
ບໍ່ ເອົາມາໃສ່ອີກຕິຜັກ ໜ້ອຍດຽວ ໜ້ອຍດຽວ ອີ່ຫຼີນີ້.
ໜ້ອຍດຽວ
ເອີ ເຜັດເບິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງໃນຕູ້ຍັງຄົບເບິດ. ບໍ່ ຊີມເບິ່ງກ່ອນ ຄົນເບິ່ງກ່ອນ. ແລ້ວບໍ່ພໍກໍບໍ່ຍາກດອກ ເຮົາລວກໃສ່.
ໂຍງໆຂຶ້ນ.
ບໍ່?
ເອີ ເຮັດມັນຈະແຊບນະນາງ ນາງ ເຮັດແນວນີ້ນາງ.
ຢ້ານມັນເຫ່ຍ.
ເອີ
ໄປຍຳເດ້ ຂະໂຍງ
ເອີ ໂອ້ຍ ມີເຊຟສອງຄົນບໍ່?
ແລ້ວເຮົາຕ້ອງຝຶກ ເພາະເຮົາເປັນເດັກໃໝ່.
ເອີ ເຮັດມືເບົາໆ ຊາວຂຶ້ນນັ້ນນະ. ເອີ ມັນຂາດຫຍັງ ເຈົ້າວ່ານາງ ຂາດຖົ່ວ. ຊີມແດ່ຕິແມ່ຄ້າ ສັນຖົ່ວບໍ່? ຕາກໍບໍ່ຢາກເຫັນຮຸ່ງເນາະ ເພິ່ນແຕ່ເຮັດກັບໂທລະສັບ.
ຄົນກິນຕ້ອງທານ້ຳເຢັນ.
ໂອ້ ສະມາຫອມແທ້. ແມ່ນຢູ່ ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນຄວາມເຈົ້າເດີ. ເຮົາຕ້ອງລວກຜ່ານ້ຳເຢັນກ່ອນ.
ເວລາເຮັດໄປທາງໄກ ຜ່ານ້ຳເຢັນ ຄັນເອົາໄປຈັ່ງຊີ້
ມັນບໍ່ແຊບ.
ເຮົາໃສ່ນ້ຳຕານບໍ່ສຸກ
ຊາມທີ່ຮ້ອນມັນກໍດຳ.
ເອົາລົດຊາດເຮົາມັກ ຄືເຮົາກິນມື້ວານນີ້ຫັ້ນນະ ເຮົາຢາກໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍໃສ່.
ງາລົງ
ງາລົງບໍ່?
ພໍບໍ່ໄດ້ຜັກຫັ້ນ ຂ້ອຍຫັ້ນວ່າບໍ່ຢາກພໍໄດ້ ຈັ່ງໃຈຂ້ອຍ ມັນຫຼາຍຄົນ ລູກຜົວ ຜົວເມຍ.
ເອົາມາອີກ ລວກອີກຊະ ໂຕມັນອອກເຄັມໆໄປໄດ້ຫາ.
ເພາະວ່າງາມັນຊິມີລົດຊາດຂອງງາຢູ່ເດ້ນະ.
ກໍພໍດີແຫຼະ ເຄັມແລ້ວກໍ ເຈົ້າໄປເອົາຜັກມາໃນຕູ້ຫັ້ນ ປິດກ່ອນກໍໄດ້ກໍ.
ລວກມາຜັກຫັ້ນ ບໍ່ພໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານບໍ່ອີ່ມ ໄປເອົາຜັກມາລວກໃສ່ອີກກ່ອນ. ຫອມງາແຮງເນາະ. ໃສ່ເບິດບໍ່ນີ້?
ງາໃສ່ຫຼາຍມັນບໍ່ໄດ້ນັ້ນ.
ແຊບບໍ່ແຊບແຫຼະ.
ນ້ຳປາ ໃສ່ນຳ.
ເພາະວ່າເຄັມຢູ່ແລ້ວຫະ.
ບໍ່ໃສ່ເດີ ຄັນວ່າມັນເຄັມ.
ຄັນວ່າເຄັມມັນຈະຊິສ່ຳໃດເວີຍ.
ຄັນເຈົ້າວ່າອີກົງວ່າເຄັມແລ້ວເຈົ້າຊິໜາວເດີພໍ່ໃຫຍ່ເອີຍ.
ລອງກ່ອນ ທີ່ເທື່ອໃສ່ງາມັນປ່ຽນໄປເນາະ. ໃສ່ງາໃສ່ລົດຊາດປ່ຽນໄປ.
ພີ້ມັນຫອມຮອດຂ້ອຍພີ້.
ເອີ ເອົາໄປມາມັນກໍໜ້ອຍແລ້ວນີ້ໂຕ.
ອີຫຍັງໜ້ອຍ?
ເດ້ ເດ້.
ນ້ອຍ ເຈົ້າມີຜູ້ເຈົ້າ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຢາກເວົ້າວ່າໄດ້ນະ ຂ້ອຍກິນໄດ້ ຂ້ອຍກໍຢ້ານໝູ່ຮ້າຍຂ້ອຍ. ທີ່ຈິງມັນໜ້ອຍ ເພາະວ່າຜັກຫັ້ນມັນຄືໄດ້ ແຕ່ມັນລວກມັນຍຸບ.
ເອີ ເຮັດຂາຍທີ່ນີ້
ເຮັດຂາຍບໍ່ຂາຍ 50 ບໍ່ໄດ້ເດີກົງ. ເຈົ້າຕີຜັກຕ່ຳບໍ່ໄດ້ເດີກົງ. ຕີຜັກຕ່ຳໝາຍຄວາມວ່າຈັ່ງໃດ? ເຈົ້າຊິວ່າຜັກຖືກບໍ່ແມ່ນແນວຫັ້ນນະ. ເອົາໜູເອີຍ ເອົາໄປລ້າງເນາະ.
ຂາດອີຫຍັງບາດ ອີຫຍັງ ທັນໄດ້ລ້າງບໍ່ຜັກນະ?
ມັນໜາ ທັນຊິລ້າງໃບຕົວນີ້ ບາດເທື່ອເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດມັນກໍເນົ່າຕະບະ.
ໂອ້ ເທວະດາເອີຍ ເຕັມເລີຍ ຍັງໄດ້ເຕັມເນີ້ຍ. ແບັດເຕີຣີໝົດ ແບັດເຕີຣີຕ່ຳ.
ເອີ ອັນໃດຈະມາໃຫ້ຖ່າຍເປັນສັດເປັນ ອັນນີ້ແຫຼະ ເຂົາກໍຊິບໍ່ເອົາຄົນງານລາວ.
ເອີ ບໍ່ຕິໄດ໋
ເວົ້າຕົງໆໂລດຊະ.
ເອີ
ຕົວເຂົາ
ເຂົາເຮັດຊຸດເຂົ້າມາຫຼິ້ນນີ້ແຫຼະ.
ເຂົາມາຫຼິ້ນເຂົາ.
ເພາະວ່າມັນຫວານ ມັນ
ບໍ່
ຊິໃສ່ນ້ຳຕານໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ນ້ຳຕານເດ້.
ບໍ່ໃສ່.
ບໍ່ ໂອ້ຍ ຈະໄດ້ຍຸບໃສ່ໄດ້
ຜັກນີ້ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໃສ່ ເພາະວ່າ
ໃສ່ແຕ່ປາແດກກັບເກືອ ກັບປາແດກແປ້ງນົວ.
ມັນຫວານ.
ບໍ່ ດຽວມັນໄດ້ລົງໜ້ອຍດຽວ.
ເອົາຄວາມຫວານຈາກຜັກ.
ເອີ ຄັນວ່າເຈົ້າມັກກໍຈະໄປໃສ່ນ້ຳຫຼັງ ມັນຈະຊີມກ່ອນ.
ເອີ ມັນອອກສີເຂັ້ມໆຫັ້ນນະໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ຈະມັນຊາວຍາກ ຄືເອີເນາະ ມັນກະລະມັງນ້ອຍ.
ເອີ
ເຮັດຈະຍ່ອງຍໍມັນກໍຊິບໍ່ໜາ ທີ່ຈິງມັນແຊບເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລະມັງມັນໜ້ອຍໂພດ ຂ້ອຍຄົນຍາກ ຂ້ອຍຄືຄົນຢ້ານມັນເຫ່ຍນະ.
ແລ້ວກໍມັນສົດ.
ເສຍຄືยุ่ງໆສູງໆກໍບໍ່ໄດ້ຕິ ຊິເຫ່ຍ.
ໄປເທົ່ານີ້ ເອົາ.
ໂອ້ ເຈົ້າຊິໄປນັ້ນຊື່ໆບໍ່ ເຈົ້າກໍມາບໍ່? ເອີ ເນາະ.
ນິດໜ້ອຍ ເອົາເຍາະ ເອົາເຍາະ ຜັກກັບເລະເບິດແລ້ວນະ.
ໂອ້ຍ ທີ່ມືຄົນຄັ້ງແລກ. ໂອ້ຍ ເຮັດກໍບໍ່ຊິເປັນເຊຟໄດ້ນີ້ມາ ຊິເປັນເຊຟບໍ່ໄດ້ນຳໝູ່ເລີຍດຽວນີ້ນະ. ອັນກ້ອຍຊຸບເຫັດ ເອີ ກ້ອຍຊຸບຜັກ ບ້ານເຮົາກໍເອີ້ນກ້ອຍຜັກ ຊຸບຜັກຫັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ ສີມັນກໍຄືໄຄແນ່ເຮີ້ຍ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ຍ ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ ຊີມກ່ອນເດີບັດນີ້. ແຕ່ມັນຢາກປ່ອຍອັນນັ້ນເອົາຢູ່ເຮີ້ຍ. ເຮັດຈັ່ງໃດໃສ່ຄົນຢູ່ເບື້ອງຫຼັງຕ້ອງແນະນຳທຸກຢ່າງ ແຕ່ວ່າຄົນທາງເໜືອທາງໜ້າມັນບໍ່ເປັນອີ່ຫຍັງນີ້ເດ້ ເຂົາເຈົ້າຊິໄດ້ຜ່ານປະສົບການມາແລ້ວ ກ່ອນຂ້ອຍກໍຕ້ອງຜ່ານທີຫຼັງເຈົ້າ ແຕ່ວ່າການຊຸບຂອກຊຸບຜັກນີ້ ເຂົາເຈົ້າຊິໄດ້ເປັນເຊຟບໍ່? ຄັນເປັນ ຮຽບຮ້ອຍ ຊີມກ່ອນ ເລີກງານແລ້ວບໍ່ຖາມ?
ເລີກແລ້ວ.
ຊີມກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບຫຼືນົວກໍຂຶ້ນຢູ່ກັບນີ້ແຫຼະ. ໃສ່ຊິມາ ແມ່ບໍ່ບັກນົວ ໃສ່ຈັ່ງໃດກໍຄືຈັ່ງບໍ່ນົວ ໃສ່ບໍ່ໄດ້ກໍຄືຈັ່ງບໍ່ນົວຫາ. ຄົນໃສ່ແຕ່ຊູລົດທີດຽວ ຊູລົດປອມບໍ່ຈັກ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວຈ້າ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ມາຊີມ ມາຊີມເຈໂບ.
ຮະ?
ມາຊີມເບິ່ງເຈົ້າຫາ. ນີ້ຮຽກວ່າໂປເຂົ້າແດງຈ້ະຫາ.
ເອີ ນີ້ແຫຼະ.
ໃຊ່ວ່າຊິອອມເນື້ອ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເມື່ອຍກັບຊຸບຜັກຈັ່ງໃດກໍບໍ່ແຫ້ງ.
ຊິຫົວເອົາຊີມເຈຊູມ.
ອ້າວ ຄືເປັນຕາແຊບເລີຍເນາະ.
ແຊບແຕ່ວ່າ
ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍມືຫຍິບເລີຍບໍ່? ນີ້ວ່າບ່ວງຄົນຈ້ະ.
ນີ້ໄດ້ບ່ວງ ບ່ວງຊີມ ຊີມ. ເປັນຈັ່ງໃດ?
ແຊບ.
ບໍ່ແຊບ ແຊບຫຼືບໍ່ແຊບ ເພິ່ນວ່າແຊບ ຈົວໆ ມັນຊິແຊບບໍ່? ມັນຂາດອີຫຍັງ?
ຂາດຖົ່ວດິນ ແລ້ວກໍຂາດກະທຽມ ກະທຽມໜ້ອຍໄດ໋.
ບໍ່ ຈ້າ
ແຕ່ວ່າເປັນຕາແຊບ ຕາແຊບ.
ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິລອງໃໝ່ອີກມາ.
ເອົາມືຫຍິບເອົາດອກບັດນີ້.
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ກ້າເອົາມືຫຍິບ.
ໃສ່ຊູລົດ ຈະໃສ່ອີຫຍັງແດ່?
ເອົາທັງຊີມເບິ່ງຫາ.
ຈະໃສ່ອີຫຍັງ?
ໃສ່ເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ນ້ຳຊູລົດກໍຄົນໃສ່ ຄົນໃສ່.
ວ້າຍ ຊູລົດປອມວ່າຈັ່ງ.
ເອີ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ແຊບແລ້ວ.
ເອີ ຂ້ອຍກໍວ່າຢູ່ໄດ໋ຫາ.
ຫອມຂີງນຳ. ຂ້ອຍມັກລົດຊາດແນວນີ້
ເຄັມ. ມີຖົ່ວໃສ່ຈັກໜ້ອຍ. ຈະໄປເຮັດແຊບໃສ່ອີກ
ມັນເຄັມໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອີ ບໍ່ເຄັມແລ້ວບັດນີ້ ເອົາມາຊີມ ບໍ່ເຄັມແລ້ວບັດນີ້.
ເຄັມຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມແລກພຸ້ນ.
ປາແດກຂອງແທ້ເນາະ.
ອ່ະ ຮຽບຮ້ອຍ.
ຄົນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຄົນຈັ່ງຊີ້. ໄຟບໍ່ໄຟ
ໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພີ່ມງາເນາະ ເພີ່ມຖົ່ວດິນເດ້ເນາະ ລືມ.
ເບິດທັງງາທັງຖົ່ວ
ຖົ່ວດິນທັງງາເນາະ.
ໂອ້ ຫອມອັນນີ້ເລີຍ. ເອົາ
ໄດ້ ໄດ້ດອກເດ້ ຄົນຜັກຊິໝຸ່ນກໍໄດ້.
ກໍຊີມມາອີກເວີຍນະ.
ເອົາອີກແລ້ວ ອີກຄ່າຊີມລະ. ແຊບ ແຊບ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວກົງເດີ ເພິ່ນແນວນີ້ໝຸ່ນບໍ່ໄດ້ຜັກ. ແຊບແຮງບໍ່ບັດນີ້ ຫຼືວ່າບໍ່ແຊບແຮງ?
ຖືກບັກບວບເດ້. ຊີມຂອງເຈົ້າ ມັນຖືກບັກບວບແລ້ວມີແຕ່ນ້ຳມັນອອກມາເລີຍ. ມັນບໍ່ໄດ້ຖືກຜັກ ເອີ.
ທີ່ຈິງເອົາມືແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກງໃຈ
ເກງໃຈຄົນເບິ່ງເນາະ.
ເອີ ຖ່າຍຄລິບຢູ່ປ້າ.
โอ้โห อุตส่าห์ยังไม่ยอมกลับบ้าน
ຕັກໃຫ້ແລ້ວ.
รอได้ป้า เดี๋ยวจะว่าหนูไม่อยากพูดกับป้า หนูถ่ายคลิปอยู่ มันก็ได้ติดคออยู่เนี่ย
ຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ.
ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຊຸບຜັກ ຄັ້ງແລກຂ້ອຍຊຸບຜັກເດີນີ້ເດີ.
ໂອ້ຍ ອະລ່ອຍ ອັນນີ້ແຊບ
ແຕ່ວ່າມີເຊຟສອງຄົນບອກຄົນ ເອີ ເຊຟນິວັດກັບເຊຟໂບຊີບອກຂ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ. ຕໍ່ໄປຂ້ອຍຈະໄປເຮັດເອງໄດ້ເດີບັດນີ້. ບາຍບາຍ ຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ່າລືມກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເດີ.